อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ไม้อีกหนึ่งประเภทนะครับเป็นไม้คลุมดินนะครับซึ่ง ถือว่า เป็นไม้ที่ดีประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าต้นใบต่างเหรียญนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ปล่อยให้เขามีการ เจริญเติบโตเองจากธรรมชาตินะครับโดยที่ เราก็รดน้ำ บอนไซไปด้วยนะครับแล้วก็รดน้ำตามพื้นดินไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ มันอยู่ในช่วงของฝนตกนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะได้รับความชื้นจากตรงนี้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นพืชคลุมดินที่ดีก็คือมันจะพยายามควบคุมหญ้าต่างๆนะครับพวก วัชพืชต่างๆหรือหญ้าต่างๆเนี่ย ที่มันสอดแทรกขึ้นมาตามพวกนี้นะครับตามต้นใบต่างเหลียงเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตของพวกนี้มันช้าลงนะครับ มันก็เป็นพืชคลุมดินที่ดีตัวหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำให้ พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับสะอาดสะอ้านได้นะครับก็จะมีไม้บางประเภทนะครับพวกอย่างเช่นพวกเถาวัลย์อะไรพวกนี้ มันจะขึ้นอยู่ตาม หน้าดินนะครับดังนั้นเนี่ยพวกใบต่างเหลียงพวกนี้มันไม่สามารถที่จะควบคุมไม้ประเภทนี้ได้นะครับเราก็ต้องพยายามที่จะตัดไม้พวกนี้ออกไปนะครับให้ ให้มันไม่เลื้อยสเปะสปะไป แล้วก็ทำให้มันเกิดปัญหาในเรื่องของการ ควบคุม ปริมาณพื้นที่กับปริมาณแสงนะครับเพราะว่าพวกเถาวัลย์เนี่ย เวลาที่มันเลื้อยปุ๊บเนี่ยมันจะมีใบที่ใหญ่นะครับแล้วพวกเจ้าใบต่างเหลียงเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะได้ ไม่ได้พวกแสงต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องคอยเอาออกนะครับส่วนวัชพืชหรือหญ้าที่มันเกินมาพวกนี้เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าวีออกได้นะครับเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเจ้าใบต่างเหลียงพวกนี้มันจะแน่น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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับพอแน่นขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถควบคุมพวกหญ้าต่างๆที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆครับก็สามารถเลี้ยงดูได้นะครับระยะความสูงจากพื้นดินเนี่ยมันสูงไม่มากนะครับมันเป็นเหมือนกับ มีการแผ่รากไปตามหน้าดินนะครับมากกว่าดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดความรกอะไรมากมายนะครับก็ประโยชน์เนี่ยน่าจะเยอะมากกว่า ข้อเสียนะครับก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับพืชชนิดนี้นะครับถือว่าเป็นพืชที่ดีมากๆนะครับผมก็ พยายามที่จะรักษามันไว้นะครับเพื่อนๆครับและสิ่งสำคัญเนี่ยมันสามารถอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีแสงมากก็ได้นะครับหรือพวกแสงรำไรรำไรอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถที่จะ ดูแลรักษาได้นะครับไม่ได้ยากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถปรับภูมิทัศน์รอบๆได้นะครับก็สามารถสร้างพื้นที่สีเขียว นะครับ กระจัดกระจายหรือ พยายามที่จะแน่นไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อนๆต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับ ฝ่าไม้พวกนี้จะแผ่ไปได้นะครับถ้าแผ่ได้ มากปริมาณพื้นที่ที่มากๆเนี่ยมันก็ทำให้ พื้นที่สวนของเราเนี่ยน่าเดินน่ามองมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับว่า เจ้าใบต่างเหลียงเนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการควบคุมการเจริญเติบโตของวัชพืชต่างๆนะครับยกเว้น วัชพืชพวกเถาวัลย์นะครับพวกนี้มันควบคุมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเป็นพวก ไม้เลื้อยประเภทเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับก็ไว้พบกันใหม่ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ